อ๋อ กินก่อนแล้วกันถ้างั้น เอ้ย
มันตายแล้วทุกคนมันตายแล้ว
ทำไมอ่ะตาย โอเคแล้วขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมคาโซเองนะผมว่าอยู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะผมว่าผมมากับใครครับ
ทุกคนพี่วินมันมากับสาวอีกแล้วอะดูดิ
ใครครับ
เกมเมอร์ค่ะ
มันเอาอีกแล้วอะ
ฮะ
START GAMER ค่ะ
อ๋อ
ดูดิโอ้โห
คุณเป็นใครเหรอครับ
มันเอาอีกแล้วอะรอบนี้มึงโดนแน่อะโดนแน่
เอ่อ เป็นแฟนใหม่พี่วินค่ะ
ไอ้
ดู
อ่ะตามที่น้องอ่ะชื่อชื่ออะไรนะบอกคนดูหน่อยดิ
ชื่อเฟรมค่ะ
ก็ตามที่น้องเฟรมเขาบอกนะผมก็คือนี่เป็นแฟนใหม่ผมนะครับส่วนออมสินก็
ทุกคน คือมัน มันมันแอบมาเล่น Survival กันเลยผมก็เลยแบบ
อืมก็นั่นแหละครับ ก็หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ
แอบเข้ามา
ก็ น่ารำคาญนะครับ อืม ก็ช่างมันเถอะครับ
น่ารำคาญเออน่ารำคาญ
ก็ เราลืมเขาไปแล้วมีคนใหม่กันดีกว่าเนาะใช่ปะเฟรม ก็วันนี้ผมกับเฟรมก็จะมา อ่า สร้างบ้านกันเนาะใน Survivor เวอร์ชันใหม่นะผม หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดเจ็ด เอ้ยไม่ใช่
โอ้โหทุกคนดิ
หนึ่งจุดสิบเจ็ดนะครับผม จุดเจ็ดอีกแล้ว
มันไม่
โอเคนะครับผมไปเราไปสร้างบ้านดีกว่าไป
โคตรแย่อะดีแอบเข้าเซิร์ฟมา
โอเคค่ะ
เฟรมอยากไปอยู่บ้านทำไหนเหรอ
ตอนมันไม่อยู่พอดี อย่างเงี้ย
อืมตามใจพี่วินเลยค่ะ
ไอ้ พี่อยากพี่พี่ว่าพี่ขอแค่ได้อยู่กับเฟรมพี่ก็พอใจแล้วจริงๆอ่ะ
นี่
จริงๆไม่ต้องมีบ้านหรอกอยู่ด้วยกันสองคนที่ไหนก็ได้เนาะไม่ต้องแบบไม่ต้องมีไม่ต้องมีใครคนอื่นอ่ะอืม
ตอนตอนกูไม่เห็นเคยพูดงี้เลย
โอเคนะผมก็
ผมไม่เข้าใจ อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันเนาะ
ได้ค่ะ
ชีจ้า
อะไรของมันเนาะ
เออเอ้ยแต่มันมืดแล้วนี่ เฮ้ยแป๊บนึงเหรอ
แม่ง
พี่ไม่ได้ปรับอ่าพี่ว่าพี่ลืมปรับพี่ลืมปรับเปิด monster เอาไว้เว้ย
ไม่เกิดนะ
มันไม่เอิดพี่เพิ่งปรับเปิดพี่เพิ่งปรับเมื่อกี้ ตอนแรกมันปิดไว้อยู่
เริ่มหมั่นไส้แล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้เฟรมพี่เจอเพื่อนพี่สมัยเรียนฮอกวอตส์ด้วย
ไปแอบเปิด creeper ใส่มันเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอไปหาที่แบบ
ฮอกวอตส์เอ๊ะ
ใช่
ที่หลบก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอา creeper เอา
เอ้ยซอมบี้
หมั่นไส้อ่ะ
โอ้ตาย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 
อยากมีคนใหม่มากใช่ไหม
เฮ้ยไหวมั้ยเนี่ยเฟรมไหวมั้ยเนี่ย
มึงอยากมีคนใหม่มากใช่ไหมได้อยาก
ไหวอยู่ครับ
ไป
เฟรมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ปกป้อง
เอ้ยค่ะ
แต่ว่ายายาล่องหนอยู่ไหนวะ
เฟรมเองเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ทุเรศอืม
ปกป้องปกป้องเออเดี๋ยวมึงได้ปกป้องกันแน่
นี่อืมอืมอืม
ระวัง creeper
นะ
ไอ้ไอ้เพื่อนสมัยเรียนฮอกวอตส์
เราล่องหน ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฟรมไหมครับดาบมาเดี๋ยวพี่คุมนี่
ได้ค่ะแป๊บนึงนะ
ได้เลยค่ะ เออ อ่าโอเคจบ อ้าว
หมันไส้
อ๋
หมันไส้
อ อ๋ออ๋อเกือบตายอ๋อ กินก่อนแล้วกันถ้างั้น เฮ้ย
มันตายแล้วทุกคนมันตายแล้ว
creeper อยู่ด้านหลัง
Yeah, boy.
มันไม่ทันแล้วครับน้องเฟรมของพี่
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรน้องพี่ให้ไฟน้องเฟรมได้ทุกอย่างแล้ว
อื ม
อุ้ย
ให้อภัยได้ใช่ไหมเอ้ยทุกคนเดี๋ยวนะครับ
ดี น้องเฟรมครับพี่ว่ามันเติมมันเยอะแปลกๆนะครับเนี่ย
ซัมมอน อ่าไรเบลอ่า
นั่นสิคะ
ไอ
แล้วก็
เออเฟรมเราคบมากี่เดือนแล้วนะตอนนี้เราคบมากี่เดือนแล้ว
อะไรก็ได้
มา
กี่เดือนแล้ว
น่าจะประมาณหนึ่งมั้งคะ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเดือนอะครับ
หนึ่ง
หนึ่งจะสองแล้ว
หนึ่ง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 
พี่ว่าลงข้างล่างดีกว่าเนาะพี่ว่าอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยเลยอะ
เฮ้ยจะตาย
หนึ่ง
อ๊ะ
เอ้าเฟรม
เดือนหนึ่งเดือน
แย่แล้วน้องเฟรม
เอะอะไรนะ
น้องเฟรมตายซะแล้ว
หนึ่งเดือนใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ว่าไว้รับ
ไม่อยู่นิ่งๆดิเอ้ยเราสิงมันแล้วค่อยทับก็ได้นะ
เดี๋ยวเราลงเหมืองตรงนั้นก็ได้เราไปขุดดิ่งเอาก็ได้ พี่ว่าตรงนี้มันไม่ปลอดภัย อย่างแรงโอ้
นี่หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน อ่า
เวรจริงๆ
อ่าฮะหนึ่งเดือ
เฟรมลงเหมืองหรือเปล่าปะ
มา
น
เหมืองตรงไหนเหรอคะ
ขุดดิ่งเลยเนี่ยตรงนี้ก็ได้
ไม่มีที่ขุดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่คราฟให้แล้วกันนะครับ
ไม่มีที่ขุดอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีที่ขุดอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเพื่อนน้องเฟรมของพี่พี่
ร้อยแตกจะเวลคิว
ฮะ อะไรนะ
creeper ลงพอดี
โอ้ตาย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 น้องเฟรม ไม่ไหวเลย
ครับ คะ
อ่าพี่ว่าเราวิ่งหนีไปเรื่อยดีกว่าพี่ว่าอย่าง
ได้ค่ะ
เย้ทุกคน
ถ้าเกิด
เขาเขานอกใจผมอ่ะเราควรทำไงเขาต่อดีอ่ะ
เฟรมเคยคิดเรื่องอยากแต่งงานกับพี่มั้งปะ
อยากแต่งงานเหรอ
เคยอยู่แล้ว
อยากแต่งงานอยากแต่งงานอยากแต่งงาน
อืมจริงเปล่า อ้าว เยอะ
เอ้ยทำเอ้ย
อยากแต่งงานเหรอ
โอ้โอ้สมบ้านสมบ้านมีสมบ้านเลยล่ะซอมบี้ชาวบ้าน
อยากแต่งงาน
อะ ตาย
เฟรมไหวไหมเฟรม
เอ้ยเวลายังไม่หมดใช่ปะ
อยู่ค่ะ เอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราข้างหลังเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น
โอ้โหจะตายจะตายจะตาย พูดถึงนะไม่ไหวจริงๆทุกคน ผมขอยอมแพ้
เอ้ยมันปิดมันปิดมอนนะทุกคน
ตาปะน้องเฟรมครับ
แม่ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเอง
คะ
เดี๋ยวเราไปหาที่อยู่ดีกว่าปะ
เอา hard เลย
ไปเลยค่ะ
นี่
อืม เฮ้ยแมงมุมมา พี่ไม่ยอมปล่อยให้น้องเฟรมโดนกัดหรอกเอ้ย
ไม่ยอมปล่อยให้โดนกัดหรอกแต่มึงโดนโดนบึ้มแน่โอ้ยค้าง
เอ้ย เอ้ย เอาเลย ข้ามมาโอ้ย ไอ้แป๊บนึงนะนี่ปิด
โอ้ยโอเค
monster ไปแล้วไม่ใช่เหรอมาจากไหนอะ
ไม่เยอะอะ
นอกใจกูเหรอ ได้
โอ้โห
อีกสักรอบหนึ่งอะไรงี้
เรามาเล่นเราชีวิตแบบน่ารักคุกกี้คุกกี้ดีกว่าเราโดยที่ไม่ต้องมี monster นะครับผม กูปิดไปแล้วไม่ใช่เห
อืม
โอ้ย
รอ
เยอะจัง
อยากนอกใจกูใช่ไหมได้ได้
ฮัลโหล ไม่ เออนี่ก็เป็นเรื่องคิดไปผมก็แค่พาแฟนหน่อยมาเปิดตัวเท่านั้นนะครับผมอืม
มามาเปิดตัว
อืมอืม
มามาเปิดตัวนี่เรียบร้อยแตกสอง
อ๋อ
พี่วินอยู่ไหนเออ
เดี๋ยวนี้ครับ เลิกลงข้างล่างดีกว่าไป
ไป
ไปหลบอยู่ข้างล่างสักคืนสองคืนอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันสองคน
ทุกคนดูมันดิเห็นบ้างบอกละ
อ่าชิบหายแล้วกูกูลืมคิดไปแล้วว่ามึง
แม่ ง
มันจะ
เดี๋ยวเอลเฟมลงข้างล่างอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปหาดินมาอุดรูบนก่อน
โคตรแย่อะทุกคนดูดิ
ได้ค่ะ
ดูมัน
ลงข้างล่างกันไป
อืมไปเดี๋ยวนะตอนนี้มันมันปิดอยู่ปะวะ โอเคไม่ได้ปิด
อ่า
ทุกคนดูมันดิ
ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยครับ พี่บอกแล้วแค่ได้อยู่กับสองคนพี่ก็ดีใจแล้วน้องเฟรมเนาะ
ใช่เหรอ
ใช่ นี่สิน้องเฟรมตาสวยมากเลยอ่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
อืม รักอย่างนี้ต้องแบบ อืมอืมอะไรดีเนาะอยู่กันสองคนแล้วก็ทำอะไรกันดีอ่ะอยู่อยู่แค่สองคน ทำอะไรดีนะอยู่แค่สองคนเอง
ไม่รู้
แน่แน่ใจอ่ะว่าไม่รู้อ่ะอยู่แค่สองคนเองนะไม่คิดทำอะไรเหรอ
อืมไม่มั้งคะ
แน่ใจ
ค่ะ
อืมแย่จังอ่ะ
เอ
แต่พี่อยากนะ
แย่จังแย่จังทำอะไรกันว่า
น้องเฟรม
<chuckles>
ยายังไม่หมดแล้วด้วย
ใจเย็นนะคะพี่
ไม่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้เสียใจว่ะ
ทำ ฉันงอน
เราฝนงั้นเดี๋ยวรอฝนก่อนแล้วค่อยขึ้นแล้วกันนะถ้างั้น
อืม งั้น
เดี๋ยวเราไปหาข้างนอกเลย ต้องอยู่อย่างนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้
วัน
อู้ลืมไปมันเป็นทรายย่าย่าย่ามันเป็นทรายมันเป็นทรายลืมคิดไป ทรายมันจะ มันเปราะบาง
เอาแบบให้ขึ้นมาแล้วแบบตูมตามตูมตามเลย
จริงถ้าเกิดพี่มี pickaxe นี่พี่ก็น่าจะอะไรสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยแต่พี่ไม่มี pickaxe ไง
เอ้ยเดี๋ยวเราลองมาแบบทำให้เขาสะดวกสบายนะแบบติ๊กติ๊กเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเรามาแกล้งกันดีกว่ามันไส้เราไม่จำเป็นต้องช่วยคนคนแบบนี้เว้ยทุกคน
ไม่มี pickaxe จะเป็นของมันเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาไม้อ่ะมันเดี๋ยวพี่ลงมา ไม่รอข้างล่างแหละ
ได้
โดนแน่
โอ้โหขึ้นดาวเจอ creeper เลย
เฮ้ยทำไมมันไม่โดนระเบิดอะทุกคนดูมันดิ อะไรวะ ไหนน้องน้อง โอ้โหสุดที่รักมึงเลยใช่ไหมสุดที่รักมึงเลยใช่ไหม
ขุด ไม้นะครับทุกคน
สุดที่รักมึงใช่ไหม
เราจะต้องทำให้น้องเฟรมปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยนะครับ
อืมให้อยู่รอดปลอดภัย
เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆดินหาย
หืม
อยู่รอดปลอดภัย
ดินหาย
ใช่ค่ะโอ๊ย creeper
เฟรม
พี่วินคะ
รอด
creeper เต็มเลย
ตอนนี้นะ ว่า
อ่ะเรียบร้อยหาพี่วินอะไรวะเนี่ยคุยกับแม่นี่แก
เต้นมีอะไร จริงดิ เอาเฟรมตายเหรอ
ใช่ค่ะ creeper เต็มเลย
ทำไมเฟรมตายอ่ะ
บล็อกดินหาย creeper ลงมาได้ไงไม่รู้
งั้นงั้นเฟรมมาหาพี่แล้วเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันดีกว่าไหม
อืมไปข้างล่างดิ
แล้วพี่วินอยู่ไหนเหรอคะอ๋อนี่ไง
พี่ว่าถ้าเกิดเราลงข้างล่างพี่ว่า creeper น่าจะทำอะไรเราไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อ่ะพี่แอ๊กเอาไป
พี่วิน
เออ เฟรมเก็บของพี่ลงแล้วแล้วแล้วขุดแล้วขุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามไป
ได้ค่ะ
ทุกคนดูมันทำกับผมดิทุกคน
โอ้รู้ด้วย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 รู้รู้
ทุกคนดูมันดิ อุดดิอุดอ่ะอุด
โอเคไปขุดเอาขุดเอา
เออ
ขุดขยายขยายด้วยขยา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 ย โอเคครับพี่พี่ขออ่าขอบคุณครับไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปสร้างอารยธรรมของเราสองคนข้างล่างกันดีกว่า โอเค อืมคิดว่าไม่น่ามีตัวอะไรเข้ามาได้นะ ไปไปไปเฟรมของพี่
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้แร่ใหม่
ดี
ครับ copper sulfate แร่ใหม่
อยากจะใส่ก็
เฟรมเอาโต๊ะ craft มาปะ
ทุกคน
มีไม้อยู่ฮะ
ข้างล่างมันมีเหมืองอยู่เดี๋ยวผมว่าผมไปแบบ
อ่าทำโต๊ะ craft โต๊ะ craft หน่อยพี่จะทำเป็น
หาหาที่ซ่อนแล้วก็อันนี้ดีกว่า
pickaxe หินให้
ไปแบบไปเซอร์ไพรส์กันน่ะเดี๋ยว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 รอมันลงมาก่อน
มีพอไหมเนี่ยมีไม้ปะ
มีอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม้
ไม้เหรอคะ
ใช่ โอ้โหขอบคุณครับ
เอ้ยเดี๋ยวไปเตรียมของกันดีกว่า เอาแบบ
โอเคอุ้ยเยอะอยู่อะเนี่ย
enchant หรือแบบ enchant
โอเค
sharpness อะไรเงี้ย แบบ
อ่ะเฟรมอันนี้ของเฟรม
เอ้ยมันได้แค่หาอืมใช่นี้ลืมไปลืมไปลืมไป
ขอบคุณค่ะ
เฟรมเอ้า
ติดเวอร์ชันอื่นมากเกินไปหน่อยอะ
โดนละเหรอ
ไม่มีนะ
เราอยากได้แบบอยากได้
หืม
knockback อะไรเงี้ยแก
โยนอะไรอ๋อนี่ไงได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ฮ่าเฮ้ย knockback มีแค่สองดีกว่าเอากูเมาอีกแล้วอ่ะกูโป๊ะอีกแล้วอ่ะไป
ไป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 
อยู่ไหนละ อืมอยู่ตรงนี้เฮ้ยอย่างนี้มันก็ไม่เจอเหมืองอะดิแป๊บนะ มันเป็นแบบ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เอ๊ะมันไม่เห็นใช่ปะเออไม่เห็นละ
ฮะ
เอ๊ะ
อันนี้เป็นเหมืองเหรอ
เหรอ ไม่มีลาปิสด้วย
ว้าว อ่ะรับรับปิดเหรอ
ลาปิส
เออเจออีกแล้วก้อนเดียวโอเค มีเหล็กตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวผมจะทำแบบเหมือนแบบทำเนี้ยมันมีคนมามาแล้วอะไรเงี้ย
เจออะไรมาขุดเลยก็ได้
เออขุดไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นอะขุดได้เหรอ
ใช้ที่ ใช่ใช่ใช่ใช้ที่คนหินขุด
เออ
มีตรงต่อได้เหรอ
ลองลองไปหน่อย
เดี๋ยวนะ
อืมโอเคไม่มีอะไร อันนี้ทองขุดไม่ได้โอเค อืม อ่าเดี๋ยวหาเหล็กอีกสักก้อนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็อ่าทำเตาเผานี้ก็ได้
ทำตามเอ้ยเดี๋ยวผมรอแบบรอนี่แบบ มันพูดอะไรหวานๆเลยอะ
อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ตึ๊ด โอเค เดี๋ยวพี่ขึ้นไปหาอะไรข้างบนก่อนแป๊บนึง
ขึ้นไปหาเด็กข้างบน
ได้ค่ะ
จ้า
ขุดรอนะ
ได้ครับพี่รักของเขาอุ๊ย
รอ อะไรนะได้ครับที่รักของเขา อะไรนะ ได้ครับที่รักของเขา
<laughs> อ่าอ่า
ได้ครับที่รักของเขา
อ่า อ่า
เดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเฟรมเอง
เฟรมด้วยพี่ด้วย
อะไร
ค่ะพี่วิน
อะไร
โอ้ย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 
อะไรเดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเฟรมเองไม่ใช่หรอเดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเฟรมเองไม่ใช่หรอฮะ
โอ้ย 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 โอ้ยอะไรโอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพี่จะปกป้องเองไม่ใช่หรอ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวจะปกป้องเองไม่ใช่หรอปกป้องเองไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน